อันมื้อนี้ก็มาไอ้หมองอันให้ปูเด้อค่ะ ปูนี่ก็เป็นเป็นปูไอ้เป็นไอ้ อันปูเก่าล่ะค่ะ แต่ก็นับถือปูคือเก่า ปูนี่เป็นปูของไอ้เป็นอาของผัวน่ะนะเป็นไอ้พ่อของลูกไส้น่ะค่ะ นี่อยู่นำกันมาตั้งแต่ยายเจิมเป็นสาวพุ่นล่ะแต่ก่อนก็เอิ้นหน้าตาว ตอนนี้ก็เอิ้นปูค่ะ เราไอ้ขยันขยันด้วยค่ะ เอาเบิ่งหน้าใกล้ๆกันเอาปู
โอ้
เอ๊ะลง YouTube เด้ <laughs> เอามาถ่ายแล้วลง YouTube พร้อมคนทั่วโลกให้ได้เบิ่ง
เออเดี๋ยวปลูกปลูกผักปลูก
แล้วปลูกผักพุ่นน่ะทุกคนแล้วก็ไอ้เฮ็ดแบบว่าเบิ่งดูพุ่นน่ะ แล้วขุดบ่อพร้อมค่ะ แล้วก็จะมีผัก เดี๋ยวไปอันทายหมองอันทั่วให้เราเบิ่งก่อนเดี๋ยวฉันไปทายทั่วก็ก็มาคุยกัน โอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะทุกคนน่าอยู่น่าอยู่มันอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ
อ่านะ
อยู่ข้างนอก อันปูแล้วมาไก่คุยแล้วมาหัวเราะเถอะค่ะปูน่ะ เราเป็นคนอารมณ์ดีเราขยัน ขยันเบิดนั่นล่ะอันในปูทุกคนน่ะ ปูเท่แท้ๆอยู่อันเดี๋ยวก็สิไปหาเพิ่นอยู่ ป้าดปูทั่วมันดกมางามคักแท้เนี่ย โอ้ยเบิ่งดูทุกคนทั่วฝักยาว เขาเป็นคนขยันขยันเด้แต่ก่อนยายเจิมเป็นสาวนี่ไอ้ให้ก็อยู่ข้างกันเนาะ แล้วปลูกจังซี่มาแต่ใดเลย เขาขยันเบิ่งดูแตงแหม ทุกคนเบิ่งแตง อือปุ่นข้าวโพดก็มีค่ะ เอามื้อนี้ก็ได้พาทุกคนมาชมสวนชมทัวร์ก็สิมาชมดูๆล่ะเด้อปูเด้อ ถ้าสิมาถ่ายเอาคอนเทนต์ไอ้อันอยู่นี่ล่ะ <laughs> เออ I said in the YouTube I said uh, I have to come film mother of the
อันเก้าอี้นั่นเนี่ยคือนั่งได้เลยกี่
เตี้ยเออนี่แคนซิดนี่เราก็เอามีอันในรถอันไทย ไทยหน้า ปั๊มขึ้นมาจากคุณนะค่ะ แล้วก็หดผัก อันนี้เราหอกระจก เราหอกระขุดค่ะพูนข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ยเจมก็จะไปเอาไปกินอยู่
กินได้สองสามเดือนอยู่เลยนี่แหละจะทำ
ไอ้ ไม่ได้ยากดอกปูนี่ ว่าจะซื้อก็เป็นข้าวโพดปูฮักไปกินเลยค่ะ อันเลิกกับไอ้พ่อของลูกจักปีก็นับถือปูคือเก่าเพราะว่าปูมีแต่คนดีๆ
ไอ้
พี่น้องผัวดีเบิดค่ะ
ตัวน้อยไอ้
นับถือฮักคือเก่า
ไอ้ตัวน้อยเขาไปไปเลี้ยงอยู่บนวันไหนโรงงาน
เดี๋ยวแค่นี้ก็ได้ค่ะทุกคนคุยกับปูก่อน
นึงไม่ได้ก็แม่นเอานึง
อันแล้ว อันนี้ข้าวโพดเราปลูกค่ะทุกคนแล้วที่นี่ข้าวโพดไปเจือล่าเราก็เอาฟักทอง ฟักทองมาใส่เนี่ยบักอื้อเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะไปหาข้าวโพด ให้ไปต้มกินค่ะ เขาก็ขายอันละ ไปพระเอกไป หักข้าวโพด ข้าวโพดหวานติปูโอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวสีขาวนะโอ้ตีโอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวว่าซั่นภาษาเบิ่งดูโพดข้าวเหนียวนี่ค่ะข้าวโพดอืมโอ้นี่เด้มันเป็นจังสีเห็นแล้วนี่นี่มันแตกออกมาอ๋อมันเป็นเล็ดสีลายๆตัวนี้เป็นจังไดนี่เอาเปิดให้เขาติดท้ายคลิปน้ำเปิดเบิ้งนี่เป็นจังสี่นี่นี่ข้าวโพดไปเด้อผู้ใดอยู่เมืองนอกอยากเก็บปอกปลาสดๆเลยได้ค่ะไอ้เจ้าไอ้ของให้นี่ก็โอ้ยอารมณ์ดีค่ะปู่ท่านนี่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะถ้าอยู่น้ำเบิดมือได้หัวเบิดมืออันปู่ไอ้อายุเท่าไหร่แล้ว
สาม
เจ็ดสิบสามแล้วแต่ขยันแท้ๆค่ะ
อายุบ่รอดแน่ต่อไปปีหน้าไม่ได้เที่ยงก็
ปีหน้าบ่ได้เรื่องดอกนี่ต้นตาลพร้อมนี่ค่ะทุกคนเห็นบ่นู่นน่ะต้นตาลป่าข้าวโพดเอออันปูก็บ่ให้ซื้อหรอกค่ะทุกคนปูก็ให้เอาไปกินค่ะนี่มาย่ำใดถ้าปลูกผักนี่อยู่พุ่นข้างให้นี่โอ้ยมาย่ำใดนี่ปูบอกเก็บไปกินโลดเก็บไปกินโลดแล้วปูยังใดคือเก่าหักปูคือเก่าค่ะทุกคนผัวที่เป็นยังไงก็สร้างปูก็หักเหมือนเดิมค่ะไปกลับบ้านค่ะไป
มานี่นี่
เปลี่ยนต้นขนุนนะคะทุกคนเห็นบ่เนี่ยปูดเบิ่งทุเตฟานเน่ได้อินเตอร์ริดวานที่วันกูด
Jaha.
อ๋อเตฟานแล้วว่าทุทุเรียนมันแม่นทุเรียนอันนี้มันขนุนโอ้ยอันนี้มันมันร้อยปีนะคะเตฟานเนี่ยต้นเนี้ย
Det som kostar mycket pengar, va?
ไหนได้อินเตอร์สดี
Nej.
เออไป I can't go home. เรื่องวิวสวยงามไม่ต้องเห็นหน้ายายเจิมดอกถ้าเห็นแต่พระเอกนี่ล่ะ
Jag tror du hade nio, nio gånger.
อันนี้อยู่แค่ตีฟ้าทุกคนเลยเอาถ้าเห็นหน้าจังน้อยคู่กัน
Sweet corn.
เออรีดก่อนผลวิวสวยงามค่ะเฮ้ยแต่มาทำฟังมาธรรมชาตินะคะวันนี้พาทุกคนมาชมธรรมชาติค่ะ
Vi odlar ingenting här.
ใครมีหมู่บ้านจะคนเบิ่งน้ำก่อนนะอันนี้ก็บ้านหมู่ค่ะบ้านหมู่เป็นผู้ใหญ่บ้านทางทางพูนกับทางไปโรงเรียนค่ะ อันนี้ต้นลำไยค่ะทุกคน เห็นไหมนะคะลำไย ลำไยเป็นหน่วยละ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจอมาและค่ะ มามื้อนี้ได้ได้ข้าวโพดด้วยค่ะเอามันก็อยู่ไก่แท้ แต่มันก็อยู่ไก่แท้มันเป็นเตลิดต่อ บ่เห็นข้าวโพดยายเจิมนั่นแหม พาไปชมไอ้ป่าชมสวนชมธรรมชาติได้ค่ะมื้อนี้ได้ข้าวโพดพร้อมค่ะที่บอกให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ เอา มาปอกก่อนค่ะ ปอกใส่ บัวนี่มันอ่อนอยู่ตัวนี้ อ่อนนี่แล้วเสียบ พระเอกมากหลายไปอยู่หันนะคะทุกคน ไปเบิ่งวิวหมองบ้านไอ้กระท่อมปูแล้วปลูกไอ้ ผักนั่นแหม่เดี๋ยวสิไปอีกอยู่ค่ะ ผู้ใดใหม่มักหมองนี้แล้วยายเจิมพาไปอั่น พาไปเบิ่งบ่อยๆได้อค่ะเพราะว่าพระเอกแล้วมักสิไปนางคุยกับปูอยู่หันล่ะค่ะ เราจะเอาไปต้ม ต้มกิน Stefan?
Då får vi ta nästa.
Uh, jag filmar. Kan sitta här? อ๋อพระเอกบอกมานั่ง นั่งหมองพุ่น ค่ะทุกคน เอายายเจมส์กับที่ปอกก่อนค่ะ เดี๋ยวปอกเสร็จแล้วถ่ายให้เบิ่งค่ะข้าวโพดก็ปอกเปียกแล้วค่ะ นี่เปียกข้าวโพด อันไหนย่าก็สิเบิ่งซั่นเด้ก็เลยต้องถ่ายเป็นขั้นเป็นตอน ว่าอันไหนเป็นอันใด ข้าวโพดข้าวเหนียวที่เพิ่นกันเอิ้น อันพระเอกก็นี่ละนี่ พาไปหมองงานเพิ่นปลูกผักมากหลาย เนาะพระเอกเนาะ ให้หนาจังหน่อยแน่ พระเอกดื่มกาแฟบ่
Jag ska go to do coffee.
โอ้ยดื่มกาแฟโอเค มาคุยต่อค่ะข้าวโพดกระปอกแล้ว ดีใจที่อยู่เมืองไทยอยากกินอย่างก็กิน ตอนนี้ยายเจิ้มก็เปลี่ยนสีผิวแล้วนะคะ เห็นไหมคะยายเจิ้มเป็นสีน้ำตาลเรียบร้อยแล้วค่ะ อัน เอฟ ซี เพิ่งก็บอกว่าพี่เจิมกินหลายเด้อจะได้อ้วน กินหลายอยู่ค่ะแต่บ่อ้วนค่ะยายเจิม บ่อ้วนเนาะค่ะเนาะ เจิมก็อยู่จั่งซี้ล่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เจิมด้วยค่ะยายเจิมก็ดีใจหลายหลาย เอฟ ซี เขียนคอมเมนต์มายายเจิมก็ได้อ่านค่ะบ่ว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามาให้กำลังใจยายเจิมแล้วก็พระเอกสเตฟานด้วยค่ะบ่ว่าอยู่สวีเดนหรือว่าบ่ว่าอยู่เมืองไทยก็ให้กำลังใจคือเก่าค่ะก็เป็นชีวิตไอ้วิถีชีวิตครอบครัวบ้านๆเรียบง่ายจังซี่ล่ะค่ะ ไอ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาว่า ยายเจิมมาอยู่โดนพาสามีไปเที่ยวไหนบ่ไปเที่ยวอยู่ล่ะค่ะเดือนกุมภาเด้อค่ะจะไปเที่ยวพุ่นละตั้งใจพุ่นละค่ะเอาแค่นี้ละค่ะทุกคนเดี๋ยวเจิมสิต้มข้าวโพดก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิมนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.
ต้มข้าวโพดข้าวเหนียวเต็มหม้อกันทุกคน นั่งกินจนว่าติเบิดหม้อกับพี่สาวกับน้องชาย <laughs> ยายเจิมก็เลยลืมถ่ายคลิปค่ะเลยก็ฟ้าวมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่านี่ข้าวโพดข้าวเหนียวแซ่บแซ่บค่ะ